ก็เตรียมบทกันอยู่นะครับ แต่ก็มีการคุยกันแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
มันจะทำให้เราใจรุ้นบางอย่างอะไรหรือเปล่า
ว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
เออ
ทุกคนเลยดีกว่าทุกวัยเลยครับ
อืม เราคาดหวังได้ไหม
คาดหวังว่า
สาวๆแบบบางคนเขาอาจจะแบบ
อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยครับ
เออคาดหวังว่าแบบวิมันจะ มี moment ใดๆอะไรอย่างนี้ไหมอย่างนี้
อันนี้จริงๆตรีก็ยังไม่รู้อะไรมากมายแต่ที่คุยกันก็เราคุยกันถึงทิศทางของบทมากกว่าทิศทางของ character มากกว่าว่าแล้วเรื่องจะเป็นยังไงถูกใจคุณผู้ชมแค่ไหนแล้วก็
เออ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  เออ
คืออย่างอื่นเลยเราต้องถามตัวเราก่อนว่าทั้งสองคนสนุกแค่ไหนอะไรเงี้ยเรามานั่งคุยกันตั้งแต่ศูนย์
เออ
กับที่เขียนบทด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพอเห็นทิศทางเห็นแนวทางของเรื่องใหม่ที่จะเล่นคู่กันเนี่ยครับรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ท้าทายแน่นอนแล้วก็ไม่ยอมกันแน่นอนเรื่องนี้
อ่า อืม <laughs> อ๋ออาจจะมาแบบฟาดฟันอาจจะมาแบบ
อันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นฟาดฟันหรืออะไรจริงยังไม่เคาะสรุปตรงๆว่าฟาดฟันมากแค่ไหนหรือยังไงแต่ว่าที่ประกาศไว้สนั่นจอก็อย่างที่พี่บอยบอกนะครับว่าอาจจะมีผู้หญิงคนหนึ่งตรงกลางอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครอันนี้ต้องรอติดตามนิดนึงนะครับ
อ๋อ เออ เออ วิรุณน่า
จะเป็นรักสามเศร้า
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยแต่ถ้าเป็น
รักสามเศร้าหรือว่าเรารักกัน
รักสามเศร้าไหมก็อาจจะเป็นในแบบเวอร์ชั่นใหม่ๆ modern ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นแบบสมัยก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะปรับให้ทันสมัยมากขึ้นครับ
เออเออ เออหรือว่าเราจะรักกัน
ผมกับพี่ใช่ไหม
เออ
<laughs>
อะไรนะครับ
มันจะมีจิ้นจิ้นไหม
อันนี้ ไม่รู้เลยครับไม่รู้อาจจะจิ้นกันได้ถ้าแล้วแต่คุณผู้ชมดูดีกว่าครับอันนี้แล้วแต่เลยอาจจะจิ้นทั้ง3คนเลยจิ้น2คนนี้ไม่ติดครับแล้วแต่เลย
เออ เออ
อาจจะจิ้นในแบบพี่น้องหรืออะไรได้หมดเลยครับครับ
เรื่องนี้ขอเล่นเอง เรื่องนี้ขอเล่นเองเลยใช่ไหมคะแบบว่า
จริงๆขอเล่นเองไหมก็
บทแบบไหนก็ได้ <laughs> อยากเล่นด้วยกัน
คือ ทุกเรื่องผมรู้สึกว่าเราก็ผู้ใหญ่ให้อะไรมาตอนสมัยนี้ตอนนี้นะครับเราก็ต้องดูก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ว่ามันเป็นตัวเราไหมเราอยากเล่นแบบใหม่ไหมซึ่งเรื่องใหม่มันเป็นอะไรที่ต่างจากผมเยอะอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพระเอกนิ่งๆเนาะแต่เรื่องใหม่นี้ก็เชื่อว่าได้เห็นอะไรแปลกใหม่ขึ้น
อืม
งั้นเราก็ต้องปรับอะไรเยอะเลยแต่ผมบอกว่ามัน
ก็ช่วงนี้ก็กลับมาฟิตหุ่นครับแล้วก็เยอะเลยครับหลายๆอย่างเลยครับหลายๆอย่างมากๆตอนนี้คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ
จะได้ว่ามีร่างทองด้วยคืนกำไรให้กับผู้ชมอย่างนี้หรือเปล่า
ร่างทองไหมเอาร่างเดิมกลับมาก่อนดีกว่าครับพี่ร่างทองนี่ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับ
ล้างเดิมก็ทองค่ะ ล้างเดิมก็ทองถูกไหม
ก็ ทองก็ได้ครับ
เออแล้วตอนนี้มากลับมา100%หรือยัง
ยังครับยังเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณ6 วันนะครับ
อ๋อ
6 วัน
เออ
ก็มีเวลาว่างก็ไปตลอดครับช่วงนี้เพราะว่าเราน้ำหนักหายไปเยอะมากๆจากเดิม จาก74แล้วนี่เหลือ68 69อะไรเงี้ยกำลังเร่งกลับขึ้นมาอยู่ครับ
ทำยังไงทำยังไงดี
มันหายไปเยอะถ่ายละครนี่แหละครับตอนที่น้ำหนักลงเนี่ยเพราะว่าเวลาถ่ายละครอย่างที่คนรู้ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยกินข้าวครับแล้วก็ตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามบิวขึ้นมาใหม่บิวให้คุณผู้ชมบิวให้ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยเวลาเราจะโชว์ออกไปหรือว่าแสดงออกไปก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นในสิ่งที่ดีที่สุดครับ ดีเลยครับดีปกติไม่ค่อยกินครับช่วงนี้ก็ได้กินขึ้นเยอะครับอยากกินอะไรได้กินหมดทุกอย่างครับแต่ว่าก็จริงๆเราก็เป็นคนไม่ได้ชอบกินอะไรแต่ว่าพยายามยัดเข้าไปเยอะๆพยายามแบบอัดเข้าไปเยอะ
เพราะส่วนใหญ่คนที่กำลังจะบิวกล้ามหรือคนที่จะบิวหุ่นอะไรเงี้ยเขาต้องอดเขาต้องนี้แต่ว่าเราไม่ต้อง
ไม่ครับมีเป็นกลับกันสวนทางกันเราก็จะกินทุกอย่างที่อยากกินเลยอะไร
อ่า แสดงว่าเพิ่มกล้ามเนื้อมันต้องบึกบึน
ก็ด้วยครับด้วยครับก็ผอมๆมัน
อืม
อาจจะเสื้อผ้าไม่สวยก็เลยต้
อ่า
องฟิตขึ้นมาครับหรือว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะได้เจอตรีที่บึกบึนขึ้น
แน่นอนครับ
อ๋อ
เจอกัน
เมื่อไหร่จะได้เห็นแบบชัดๆนะ
หมายถึงในละครหรือว่า
หุ่น
จริงๆหุ่นผมก็อัปเดตตลอดใน Instagram ของผมนะครับว่าผมวันที่1วันที่2ที่3ที่4ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆครับผมยังมีเวลาอยู่ในการฟิตหุ่นขึ้นมาครับ
เออ ก็รอเนาะรอชม
ก็ฝากไว้นะครับทุกคนครับก็รออีกนิดนึงครับรออีกนิดนึงครับรับรองว่าสนุกแน่เพราะว่ามันสนุกจากตัวผมสนุกจากตัวพี่สนุกจากตัวเขียนบทเองเงี้ยเราเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสนุกไปกับเราด้วย
รอชม อืม ร่างทองมาแน่
สนุกกับเราด้วย
ว้าวโอเคขอบคุณตรี